ำคัญคือกำลังใจครับเต๋าภูศิลป์ศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ขอกราบสวัสดีครับยังเป็นทางการกับพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นบ้านเฮาในมือนี้ครับในงานอีสานแฟร์นะครับผมขอบพระคุณนะครับบริษัท All Well Organizer ด้วยนะครับแล้วก็ทักทายไปยังผู้ประกอบการทุกร้านค้านะครับและกับพี่น้องชาวขอนแก่นบ้านเฮานะครับมือนี้มาอุดหนุนสินค้านะครับของดีของเด็ดนะครับจากจังหวัดขอนแก่นเฮาอ่ะวันนี้ขยับมาใกล้ๆก็ได้เด้อเออขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆครับแต่งรูปให้น้ำเด้อผู้ใดก็ได้เอาลงไปข้างล่างก่อนเออใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟน ปาดลงซ้ำนี่ก็ยังวิ่งฮอนบ่พี่น้องแม่ฮอนอยู่บ่หนาวเอาเจ้าอยู่โลกเดียวกับข่อยวะเนี่ยคุณแม่ว่าหนาวอ่ะสันโอ้ยถ่ายรูปกับคุณแม่นะครับผมคุณแม่เสื้อดำน่ารักมากครับผมวันนี้ขออนุญาตฝากเพลงช้าๆก็แล้วกันเนาะถ่ายรูปไปด้วยร้องเพลงไปด้วยครับมากหลายบอกครับโอ้ขอบคุณนะครับเสียงปรบมือจากพี่น้องบ้านเฮาพี่น้องชาวขอนแก่นครับมาที่ใดก็อุ่นหนาฝาคั่งนะครับอย่างดีเสมอมาเลยนะครับขยับเข้ามาใกล้ๆก็ได้เลยครับไปคือไปไกลแท้ยับมานี่แหมเออยับมานี่มาเออมามาทั้งพี่เออขยับเข้ามาทุกคนเดินหน้าคนละสามเก้าปฏิบัติหนึ่งสองสามโอเคเออจึงสี่ได้ไหมโอ้ยปานเลี่ยนล่อดอกเอาใกล้อีกบ่อ่ะกล้วยร้อนบ่แต่งรูปให้หน่อยเด้อโอ้ยสามเพลงแรกนาคอยยื้อบ่เหรอพี่น้องไม่แต่งก็รอแล้วมืออื่นมาอีกอยู่บ่คือสีเฮมาสูมือแท้บ่ลองลองเบิดมือเลยเดี๋ยวบ่ยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้องสิอยู่ฟังบ่ครับอ่าทายน้ำแนววสันครับผมโอ้พี่น้องชาวขอนแก่นนะครับมีแต่ผู้เป็นตาหักนะครับผมอ่ะช่วงนี้ฝากตอนวัยรุ่นไปแบบนั่งฟ้าหนารถแห่กันละกันนะครับวันนี้เห็นสาวๆหน้าเวทีเยอะมากเลยนะไหนสาวๆ cover dance อยู่ไหนนี่นะมีการแอลให้ด้วยขอบคุณนะครับเสียงกลองสนั่นและข้าสั่นตึงตึงปลุกใจอายนอนตื่นสวยได้ตามันซื่นจักหน่อยก่อนเด้อแล้วแนมเมืองคือคาจากรถแห่ไม่เห็นงามคนลือจะอ่านเบอร์เบอร์จากเร็วเรื่องแม่นมาแต่ใส่บ่คิดเลยว่าสิพ่อนั่งฟ้าหน้าตู้ลำโพงรถแห่หักเลยแม่นี่ละแม่ของลูกของเอ้ยมือนี้เฮาสิบ่เมาเว้นเหล่าจักมือซ้ายสิจีบเอาคนลงใจอยู่แถวนี้แหละมาขอเต้นข้างๆเจ้าแน่เด้อขอเบอร์เจ้าแน่ได้บ่หัวใจมันส่งคำขอเป็นแฟนน้อ องเลย มีใจเจ้ายกแขนมีแฟนให้เจ้ายกขา อายอยากโคตรต่อเวลารถเมล์สาวกางเกงแดงมายังไง ขอเต้นข้างๆเจ้าแน่เด้อขอเบอร์เจ้าแน่ได้บ่หัวใจมาส่งคำขอเป็นแฟนน้องเลย มีใจเจ้ายกแขนมีแฟนให้เจ้ายกขา อายอยากโคตรต่อเวลารถเมล์สิได้อยู่น้ำเจ้าโดนโดน หมดเวลาสนุก เจ็บจะจูบมันบ่ฟุกคือเฮาเกิดไปเมื่อผู้บ่าวมาจูบเจ้าไปใจเลยเหี่ยว แต่ก็สร้างดอกลาผู้หญิงน่ะผู้ได้มีคนเดียวก็สั่นขอเต้นเปรียวๆหาเหยื่อรายใหม่หาเหยื่อรายใหม่ดีกว่าคนไหนดี เสียงกลองเสด็จเปิดฉากปะทะท่าเต้นมันมันกับเสียวหรือเฮาเหมาะอยู่คนเดียวกับผู้ชาย ให้ถือว่าความสุขน้อยๆที่ได้เจอกับคนถึกใจ มือนี่ขอยาวๆไปว่าไง เอายาวไป เฮ้ขอเต้นข้างๆเจ้าแน่เด้อขอเบอร์เจ้าแน่ได้บ่หัวใจมาส่งคำขอเป็นแฟนน้องเลย มีใจเจ้ายกแขนมีแฟนให้เจ้ายกขา อยากโคตรต่อเวลารถเมล์ อีกหนึ่งรอบ ขอเต้นห่างๆเจ้าแน่เด้อขอเบอร์เจ้าแน่ได้บ่หัวใจมาส่งคำขอเป็นแฟนน้องเลย มีใจเจ้ายกแขนมีแฟนให้เจ้ายกขา อยากโคตรต่อเวลารถแม่สิได้อยู่น้ำเจ้าโดนโดน นางฟ้าหน้ารถแห่นะครับอีกหนึ่งซิงเกิลจากเต๋าภูศิลป์นะครับสิบกว่าล้านวิวแล้วครับฝากพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นซอยเชียร์ซอยสนับสนุนแน่เด้อ ฮิฮิ อีกรอบเอายาวป้า ขอเต้นข้างๆเจ้าแน่เด้อขอเบอร์เจ้าแน่ได้บ่หัวใจมาส่งคำขอเป็นแฟนน้องเลย มีใจเจ้ายกแขนมีแฟนให้เจ้ายกขา อยากขอต่อเวลารถแม่ขอบคุณนะครับมีจดหมายน้อยด้วย ขอเต้นข้างๆเจ้าแน่เด้อขอเบอร์เจ้าแน่ได้บ่หัวใจมาส่งคำขอเป็นแฟนน้องเลย มีผัวให้เจ้ายกแขนมีแฟนให้เจ้ายกขา อยากขอต่อเวลารถแม่สิอยู่น้ำเจ้าโดนโดน อยากขอต่อเวลารถแม่ อะคนไหนยังโสดส่งเสียงดังๆเลย เลือกไม่ถูกเลยทีเนี้ย ต่อด้วยเอวคนโสดเลยก็แล้วกันนะครับไปแบบผลงานเพลงนี้นะฮะ ณทางใด โยกต่ เย็นสังแสงเงียงตาไอกระซับ ไอหลุดขึ้นหดเจ้าสู้เศร้าสู้แหลมวัยรุ่นว่าไงเจ้าบ่เป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมูมาสุกมาแกงไก่อยากสิสวนเจ้าไปลงทุกลงทาตื่นแล้วไปละนะคำแพง อย่าลืมเด้อกาตาเสียมน้อยไปกุดไปแทงบางนอแหนงมันอาจสิเกิดอยู่และขอเอวสาวขอนแก่น งัดทางงัดทางงัดทางงัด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 ทางงัดทางงัดทางงัดเหน็บเลยเหน็บเลยเหน็บเลยงัดทางงัดทางงัดทางงัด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  ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้ซื้อแดงจังได้ที่ไอายส่วนไปหาน้องไม่ก็พอได้ไกลได้แย่งเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่รอแต่หากหลายกันเจ้าบ่มีทางไปไปหาน้องไม่น้ำอายแน่ เด้อคำแพงโซโล่ มาเมืองหมอแคนก็ต้องโซโล่ท่าหมอแคนนะครับโอ้ยมีหมอลำบ่เนาะ หมอลำเดาบ่เอาพ่อ อยากสิสวนเจ้าไปลงทุงลงทาตื่นแล้วไปละนะคำแพง อย่าลืมเด้อกาตาเสียมน้อยไปกุดไปแทงบางนอแหนงมันอาจสิเกิดอยู่ละขอดูเอวมางัดทางงัดทางงัดทางงัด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 ก็ย้อนว่าหาเจ้าแห่งสิให้ซื้อแดงจังได้ที่ไอายส่วนไปหาน้องไม่ก็พอได้ไกลได้แย่งเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่รอแต่หากหลายกันเจ้าบ่มีทางไปไปหาน้องไม่น้ำอายแน่ เด้อคำแพงรอบสุดท้ายแล้วมา งัดทางงัดทางงัดทางงัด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 ฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้แบบนี้อ่ะงัดทางเอ้ยงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางเอ้ย งัดแบบน่ารักน่ารักงัดทางงัดทางงัดทางงัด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  สุดยอด ขอบคุณเสียงปรบมือด้วยกันแล้วกันนะครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาครับอีกหนึ่งผลงานเพลงครับเอาใจวัยรุ่นหน่อยครับ เปล่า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  พาขึ้นรถไฟพี่น้องโอ้ยห่อนบอกข้างล่าง สู่ไปด้วยกันเฮา ออกกำลังกายตอนเย็นฮะ วัยรุ่นขอนแก่นส่งเสียงหน่อยเร็ว มา โอ้ยขับประมวล นี่ก็ไม่หลุดไม่หลุดอยู่ วัยแม่ขอนแก่นส่งเสียงมาแล้ว อ่า บ่ยอมกันเลย สุดยอดครับ เอาฮานี่เอาอย่างนะเอาบอกกะลูกไผ่นอคือมาสวยเทละนางมางามเทละน้องเทละน้องละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อสำอายเอาบอกมักบอกเอาไหมเอาเปล่าผิวพวกขาวสูงยาวอาบน้ำฟ้าโทฟ้ามาไปตาอ่อนซ้อนสบเห็นแต่ละยังละอ่อนเห็นแต่น้อยที่คอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยที่คอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปนี่มีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อสำอายเอาใดบ่ละนางมาเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยกโยกพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจะถึงบางกอก ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปนำพี่บ่ละน้องไปบ่ไปนำพี่บ่ละน้องเสียบ่ได้สมองพี่จะพาไปเที่ยวถ้าเจ้าคนเดียวพาเที่ยวใส่ก็ได้ให้ใจอะไรแม่นแน่นอนนั่นละนาพี่นวลในนี่นะละนาพี่นวลในนี่นะพี่ขอสัญญาฮักจริงแท้พี่ขอสัญญาฮักจริงแท้ ฮักจริงแท้ โยโย่ วัยรุ่นว่าไงครับวัยรุ่นว่าไงเนาะ มาเด้อ โอ้ มีโค้กซีโร่ขายบ่ มา อีกรอบ เอาฮานี่เอาอย่างนะเอาบอกกะลูกไปดอกก็มาสวยเทละนางมางามเทละน้องเทละน้องละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อสำอายเอาบอกมักบอก เอาไหมเอาเปล่าผิวขาวสูงยาวอาบน้ำฟ้าโทฟ้ามาไปตาอ่อนซ้อนสวเห็นแต่ละยังละอ่อนเห็นแต่น้อยที่คอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยที่คอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้งามงอนมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปนี่มีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อสำอายเอาใดบ่ละนางร้องกันเอามาน้อง ยังไงพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจะถึงบางกอกร้องกัน ภาษาไปมากอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องเสียว่าได้สมองพี่สิพาไปเที่ยวถ้าเจ้าคนเดียวพาเที่ยวใส่ก็ได้ให้ใจอายแม่นแน่นอนนั่นละนาพี่นวลในนี่นะ ละนาพี่นวลในนี่นะพี่ขอสัญญาฮักจริงแท้พี่ขอสัญญาฮักจริง ฮักจริงแท้ พี่ขอสัญญารักจริงแท้แน่นอนครับ เอาเปล่า นะครับโอ้ขอบคุณเงิน หนึ่งร้อยบาทนะครับจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามเป็นไซละอีเมียคอยพี่สาวครับ สาวนางรักผาแดงนางไอ ขอบพระคุณน้ำนักมวยนะครับจากคุณแม่ป้าขอบคุณหลายๆครับคือบอกเป่าให้แน่ เออ <laughs> อมน้ำแล้วก็เป่าเลยครับ <laughs> นะครับ ดีใจครับดีใจที่เจอพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับขอนแก่นก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีความผูกพันมากๆครับตั้งแต่มาถ่ายผู้บ่าวไทบ้านภาคสองนะครับเมื่อ แปดเก้า ปีที่แล้วครับกับคุณแอนอรดีนะครับและก็ กับ คณะระเบียบวาทศิลป์นะครับผลงานภาพยนตร์ฮักเจ้าอีหลีครับก็อยู่จังหวัดขอนแก่นเป็นปีๆนะครับผูกพันและก็ดีใจรวมไปถึงก็มีแฟนเก่าอยู่ขอนแก่นด้วยนะ <laughs> โอ้ย สาวขอนแก่นหลายใจหรือเปล่าเนี่ย ไว้วะสัน บอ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 หลายใจเนาะมีใจเดียวนะครับผมมีใจเดียวนะครับพี่น้องขอนแก่นอะไรก็ครับแต่หลายห้องวะสัน เจ้าคนกาฬสินธุ์จะบอกให้คนขอนแก่นเด้เออ เอากลมกลืนบ่โอเคโอเคอ่ะที่พูดมาทั้งหมดนี้เพราะว่าอยากจะบอกว่าฮักสาวขอนแก่นเด้อ ไปดูหมอแคนของเรากันดีกว่าครับ ขออนุญาตเป็นผู้ชมด้วยก็แล้วกันอ่าสองมือกำเต้าเอวก็เด้าปากก็ดูด อ่าแต่ว่าแค่เด้อบักลาเด้อฝากพี่ฝากน้องชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นแรงใจให้ครับมีคอนเสิร์ตเต๋าภูศิลป์ครับในงานอีสานแฟร์จัดใหญ่ลดจริงนะครับ สาวขอนแก่นส่งเสียงหน่อยเร็ว ไปต่อนะครับ ไปกับขาดคนหุงข้าวนะฮะ ช่วงนี้ฝากพิเศษสำหรับใครที่ยังขาดคนหุงข้าวอยู่ครับ ไม่ต้องหุงข้าวให้เสียเวลา มางานวันนี้ของเราเลยครับ โจกชิมช็อปครับ อีสานแฟร์ ยังไง บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้าเป็นคนช่วยหุงพ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยอยู่ พี่เองก็ยังนายหนุ่มทุกวันพี่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านเคยบอกว่าเอาอยากให้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเค อยากได้หลานไปเปลฝากพี่ฝากให้ หากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดจะไม่บ่นให้รำคาญมาสิมา มาสิมา มาสิขวัญตา มาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้ามาช่วยช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่า มารักพี่เธอไม่ยอดชีวา มาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน ขาดคนหุงข้าวครับ เพลงประกอบละครเรื่องสงครามเพลงนะครับ cover จากเต๋าภูศิลป์ครับทางช่องสามฝากพี่น้องเข้าไปฟังในช่อง YouTube ครับ แกรมมี่โกลด์ Official ด้วยเด้อ อ่ะร้องได้ช่วยกันนะครับ คุณแม่ว่าไง มาสิมา มาสิมา มาสิ มาเป็น หาก มีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้ามาช่วยช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่า มารักพี่เถิดไม่ยอดชีวา มาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน โอ้ยหอมปิ้งไก่ บ่ต้องหุงข้าวพี่น้องไปซื้อปิ้งไก่เด้อด้านหน้าเวทีนะครับปิ้งไก่ส้มตำนะฮะแล้วก็เป็น ข้าวเกรียบปากหม้อ ปังเวอร์ มาเรียน้ำพริกสยามนะครับขาดคนหุงข้าว ขอบคุณหลายๆครับ